จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์วันนี้คุยกันด้วยหัวข้อว่ารักร้าวเพราะโซเชียลค่ะพี่อ้อย
ค่ะ เห็นไหม เรากำลังหาเรื่องโทษกันอยู่ว่า เพราะโซเชียลนั่นแหละ นี่
อืม
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคำถามเป็นอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
คนแรกเลย น้องนูลาฟาลาดีล่า นี่ หูน้องชื่อยาวจริงๆ คือหนูมีเรื่องอยากปรึกษาพี่ๆทั้งสองค่ะ
ค่ะ
คบกับแฟนมาได้สี่ปี เขาเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยติดโซเชียล ไม่ตามกระแส ซึ่งต่างกับหนูมาก หนูเป็นคนติดโซเชียล ติดกระแส ชอบโพสต์นู่นโพสต์นี่ สตอรี่ก็ลงทุกวัน พอหนูโพสต์ไปก็แท็กสตอรี่หาเขาตลอด เขาไม่เคยตอบสตอรี่หนูเลยค่ะ ถ้าหนูไม่บังคับให้เขาลงรูปเขาก็ไม่ทำ ซึ่งมันทำให้หนูคิดว่าเขามีอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่ค่อยลงรูปหนู ทุกๆวันหนูต้องไปเช็คเฟซแล้วก็ ไอ จี ของเขา จนเขารู้สึกว่าหนูจุกจิกกับเขาเกินไป จนหนูได้เสนอข้อตกลงว่า ถ้าเขาไม่ตามใจหนู หนูอยากได้อะไรเขาต้องซื้อให้นะ
อ้าว มันคนละเรื่องไหมคะน้อง
น้องดูออกแนวขู่กรรโชกหน่อยๆเขา
<chuckles> ค่ะ
เขาตอบตกลง แต่เขาขอแลกกับการให้หนูเลิกจุกจิกกับเขา แล้วหนูเป็นแฟนน่ะ หนูจะจุกจิกกับเขามันผิดเหรอคะ พี่อ้อยพี่ฉอดคะ เอ๊ะ หรือเขามีใครหรือเปล่าคะ
<chuckles> น้องขา คือมันไม่มีกติกามารยาทอะไรเนอะว่าเป็นแฟนแล้วต้องจุกจิกหรือไม่จุกจิก แต่พี่ว่ามันเป็นเรื่องของความสบายตัวสบายใจของการอยู่ร่วมกันมากกว่า
ค่ะ อืม
เนอะ เพราะว่าบางทีน้องต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าคนแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันน่ะ
ใช่
วิธีคิดวิธีชอบของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งน้องก็บอกเองว่าเขาเป็นผู้ชายไม่ติดโซเชียลไม่ตามกระแส
ค่ะ
เขาเป็นคนแบบนั้น แต่น้องอ่ะติดโซเชียลเห็นโซเชียลเป็นแบบเรื่องใหญ่สำคัญมาก การโพสต์ไม่โพสต์การแท็กไม่แท็กอะไรเนี่ยดูเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตน้อง
อืม ค่ะ
นั้นเมื่อคนสองคนมีความแตกต่างกัน ถามว่าเป็นแฟนกันได้ไหมเป็นแฟนกันได้ค่ะ แต่ก็ต้อง ต้องหาจุดตรงกลางให้ได้อะเนาะซึ่งไม่รู้สิพี่กลับรู้สึกว่าแบบบางทีนะไอ้การที่จะโพสต์หรือไม่โพสต์เนี่ย
ค่ะ อืม
เฮ้ย เอ้าพี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องจำเป็นอะไรนักหนากับชีวิตอะแต่ว่าพี่ก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องให้ความสำคัญที่ต่างกัน
ใช่ๆค่ะ ค่ะ
แต่การที่หนูแบบเข้าไปเช็คโพสต์เช็คเฟซเช็ค ไอ จี อะไรของเขาตลอดเวลา
อืม
เอาจริงๆพี่ถามพี่นะ พี่ก็ว่ามันก็จุกจิกเกินไปจริง
ใช่ๆ ระวังเขาจะรำคาญเอานะน้อง พูดตรงๆ
ๆใช่ ค่ะ
คือ คือบังเอิญว่าหนูเกิดในยุคโซเชียลมั้งคะ ถ้าเป็นพี่อ้อยพี่จะมองว่า เดี๋ยวนะ หนูกับแฟนอยู่กันในโลกความเป็นจริงด้วยซ้ำหนูจะไปคิดอะไรมากมายว่า
อืม
ทำไมไม่ตอบสตอรี่ของหนูล่ะ
อืม
ก็บางคนไม่ชอบคือไม่ชอบนะคะ พี่อ้อยก็เคยเห็นบางคนที่แบบไม่เล่นก็คือไม่เล่นน่ะ แต่พอเป็นแบบนี้ปั๊บ เรากำลังจะไม่ได้ทะเลาะกันด้วยโซเชียลละ แต่กำลังทะเลาะเพราะว่าหนูเอาแต่ใจ และหนูพยายามที่จะคิดว่าความต่างของเขา เขาอะผิดที่เขาต่างจากหนู
อืม
พี่อ้อยว่าอันเนี้ยคนละเรื่องกันแล้ว
ค่ะ แล้วยิ่งบอกว่า ถ้าไม่ตามใจต้องซื้อของให้ พี่ว่ายิ่งคนละเรื่องกันเข้าไปใหญ่เลยนะ
ค่ะ
เอา เอาแง่ ๆ ก่อนว่ามันตกลงหนูต้องการอย่างที่พี่อ้อยบอกขู่กรรโชกกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ๆ ๆ
ถ้าฉันไม่ ถ้าเธอไม่ทำตามฉัน เธอต้องทำแบบนี้แบบนั้นให้ฉันนะ
ค่ะ
ในที่สุดแล้วมันกลับมาที่เรื่องเดิมค่ะ คือเรื่องของการเอาแต่ใจ
ค่ะ
อยากจะได้อะไรจากเขาอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งเสี่ยงมากนะคะ กับการที่อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าเราเป็นคนเอาแต่ใจ งอแง งี่เง่า ไม่น่ารัก
ค่ะ
หรือแม้แต่ไปถึงเห็นแก่ได้ด้วย
ใช่
เพราะถึงเวลาแบบ เฮ้ย อยากให้ซื้ออะไรให้ อันนี้พี่พูดแบบสุดๆไปก่อนนะ แฟนน้องตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รู้สึกกับน้องถึงขนาดนี้ก็ได้ แต่วันหนึ่งถ้าน้องเป็นแบบนี้มากๆอ่ะ
ค่ะ
พี่ว่ามันจะพามาซึ่งความแบบเบื่อหน่าย เซ็งรำคาญ
อืม
หรือจนหงุดหงิด
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องทะเลาะกันไปใหญ่ ตอนนี้พี่ว่าถ้ายังไปไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ หนูควรจะเบาๆบ้างนะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกค่ะ
ใช่
แต่มันเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกัน
อืม
ที่มันมากไปน้อยไปเกินไป เราต้องหาวิธี balance ชีวิตในการอยู่ร่วมกันให้ได้
ค่ะ หรือ
คนนึงแบบชอบอันนี้มาก อีกคนไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ความต่างได้นะคะ แต่อย่าคิดว่าคนที่ต่างจากเราแล้วผิดเสมออะ
อืม
อีกอันหนึ่งน้องบอกว่า เอ๊ะ หรือเขามีใครหรือเปล่า วันหนึ่งจะถึงขั้นนั้นได้ค่ะน้อง
ใช่ ถ้าน้องยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
จริงๆใช่ๆ
เขาคงเบื่อแล้วมีคนอื่นแหละ
ค่ะ คิดเสมอเราอยู่ในโลกความเป็นจริง จะไปจริงจังอะไรนักหนากับ โซเชียล คะ เราอยากโพสต์ก็โพสต์ไป เขาไม่อยากโพสต์ เขาก็ไม่อยากโพสต์ไง เขาไม่เห็นมายุ่งกับเรา เท่าที่เราเข้าไปก้าวก่ายและล้ำเส้นเขาเลย
ค่ะ
นะ
มันไม่ได้จำเป็นนะคะว่าการโพสต์หรือไม่โพสต์แปลว่ามีคนอื่นหรือไม่มี
ใช่
ไม่ บางทีมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ ก็แค่ขี้เกียจโพสต์
ค่ะ
ไม่ชอบโพสต์ ไม่ชอบแสดงตัว
อืม ค่ะ
เบื่อ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติด้วยนะคะ ทำไมชีวิตส่วนตัวของเราถึงไปขึ้นอยู่กับส่วนรวมมากขนาดนั้น
อืม
ทำไมเราต้องโชว์ทุกสิ่งอย่างให้คนในโลกนี้รู้
ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่ยังรู้สึกแปลกด้วยซ้ำไปอ่ะที่โลกวันนี้ คือมันอาจจะเป็นโลกยุคโบราณของพวกพี่ก็ได้นะ
ค่ะ ๆ
ทำไมต้องบอกคนอื่นทุกอย่างวะ
<chuckles> จริง
ใช่ป่ะ จะมีแฟนสักคนหนึ่งยังต้องบอกให้โลกรู้เลยว่าคนนี้เป็นแฟนฉันนะ ซึ่งสมัยก่อนลองย้อนไปตอนไม่มีโซเชียลแบบนี้ เขาก็เป็นแฟนรักกันได้โดยไม่เห็นต้องประกาศบอกใครเลยนะคะ
ใช่ ค่ะหรือแม้แต่บางคนนะคะ เห็นเราไม่ค่อยโพสต์ จะแอบโทรมาถาม "ช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า?" ไม่เป็น
แค่ขี้เกียจ
ก็ขี้เกียจอะ <chuckles> นะ
<chuckles> เออ
กลายเป็นว่าเรากำลังวัดความ ควา การใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งผ่าน โซเชียล ของเขามากเกินไปจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
น้องฟลอนต์ น้องฟลอนต์
ค่ะ
เราคบกับแฟน แปด เดือนแล้วค่ะ แฟนไปทำงานที่ปทุมธานี เราอยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่มีรหัส Facebook กันเพราะเชื่อใจ เขาดีกับเราทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลาย แต่พอวันหนึ่งเราลองขอรหัส Facebook ของเขา เราก็เลยไปเจอว่าเขาคุยกับคนอื่น แล้วก็แชตไปบอกว่าคิดถึงแฟนเก่า แล้วก็แชตหาซื้อพวกผู้หญิงขายตัวโอ้
อืม
เพื่อไปมีเพศสัมพันธ์กัน ตอนนี้เขามาขอโอกาส เราควรให้ไหมคะ?
อา คือ
อืม
บ่อยครั้งที่เราเจอคำถามแบบนี้นะคะเอาจริงๆนะ
ค่ะ
มันไม่ มันไม่มีหรอกคำว่าควรหรือไม่ควร
ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวน้องเองมากกว่า
ค่ะ
ที่ยอมรับได้ไหมกับสิ่งที่ผ่านไป แล้วก็อยู่ที่เขาด้วยว่าเขาจะเข้าใจและรู้สึกว่าแบบการขอโอกาสแปลว่าเขาสำนึกผิดใช่ไหม
อืม
ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่ควรทำแล้วเขาจะแก้ไขไม่ทำอีกหรือเปล่า
ค่ะ
คือมันยังมีอีกหลายอย่างอะค่ะ ที่ต้องประกอบกัน
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ว่าเขาขอโอกาสแล้วเราให้ดีไหมคะ ไม่ ไม่รู้ว่าควรหรือไม่ควร แต่น้องต้อง
ค่ะ
คงต้องคุยกับเขาจนได้ ได้ดูอีกหลายๆอย่างเนาะ ว่าเขามีความตั้งใจขนาดไหนในการที่จะแก้ไขแล้วไม่ทำอีก
ค่ะ
คือพี่ว่ามันก็มีความเลยเถิดไปเยอะมากเนาะ
ค่ะ
คุยกับคนอื่น คิดถึงแฟนเก่า ไปถึงขนาดซื้อบริการ
อืม
อีกแบบ โอ้โห พี่ว่ามันก็ มันก็ไปไกลเหมือนกันเนาะ
ค่ะ แต่อีกอันหนึ่งนะฟรอนต์ เราเพิ่งจะคบกันมา แปด เดือน
ค่ะ
และถ้าเกิดบังเอิญเขาตั้งใจจะปกปิดจริงๆ เขาไม่ต้องให้รหัสน้องก็ได้นะแต่นี่เขาให้รหัส
อืม ค่ะ
ไม่แน่ค่ะ มันอาจจะ เขาจะค่อยๆเผยตัวตนของเขาเองให้เราได้เห็นมากขึ้นมากขึ้น ทั้งหมดจะควรให้โอกาสหรือไม่ ถามใจตัวเองว่าอยากให้โอกาสหรือเปล่า น้องไหวไหมกับคนที่ อ้าว นี่ถ้าเกิดว่าฉันไม่เข้ามาเห็น เธอจะคุยกันเตลิดขนาดไหนนะ
อืม
เฮ้ย นัดไปมีอะไรกับคนอื่น แล้วยังไงล่ะ เอ๊ะ เราเป็นแฟนที่จริงจังหรือเปล่า หรือก็แค่คนคนหนึ่งเอาไว้คุยๆ คนคนอื่นก็จะมีคนคุยด้วย มีอะไรด้วยได้เหรอ เพราะฉะนั้นฟอนต์ตัดสินใจได้เลยนะคะ เพียงแต่พี่อ้อยแค่รู้สึกว่า แปด เดือนนั้น มันก็ไม่ได้ยาวนานเกินกว่าที่จะแบบ โอ้โห ปักอกปักใจผูกพันอะไรนักหนา บางคนเขาอยู่กันมา ยี่สิบ ปี ถ้าบังเอิญเจอเรื่องที่ เฮ้ย ฉันไม่ไหวว่ะ ฉันไม่สามารถจะทนให้อภัยได้ เขาเลิกกันก็เยอะแยะอะนะคะ เพียงแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงของการเรียนรู้กัน ถ้าการเรียนรู้กันแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ผ่านน่ะ เขาไม่ผ่านในความรู้สึกของเรา มันมีหลายเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่เขาดันมองว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันใหม่ คุยกันใหม่เหมือนกันว่าเราพร้อมจะเดินหน้ากันต่อไปหรือเปล่า ถ้าเขายังเป็นแบบนี้
ค่ะ ก็ต้องย้ำว่า แปด เดือนมันคือช่วงเวลาของการเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
ในที่สุดแล้วตัวตนของแต่ละคนก็จะแสดงออกมา เพื่อที่ให้อีกคนได้ตัดสินใจว่าตัวตนแบบเนี้ยโอเคไหม ไปต่อได้ไหม อยู่ร่วมกันต่อไปได้ไหม มันเลยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการให้โอกาสเฉยๆนะคะ
ค่ะ
ต่อไปน้องบีค่ะ น้องบีบอกว่าคือเราแอบเข้าไป แมสเสจ แฟน ก็เลื่อนดูตามปกติของเราไปเจอแชทที่เขาคุยกับเพื่อนของเขา
อืม ค่ะ
คือเพื่อนเขาอ่ะส่งรูป สิบแปด บวก ผู้หญิงที่ ที่เพื่อนคุยด้วยเนี่ยส่งมาให้แฟนเรา
ค่ะ
วันนั้นเราก็เลยแกล้งให้แฟนเปิดแชทให้ดูหน่อย เขาก็เปิดให้ดู แต่เราไม่เห็นแชทที่เขาคุยกับเพื่อนคนนั้น เราเลยถามว่าไม่ได้คุยกับเพื่อนคนนี้แล้วเหรอ
อืม
เขาบอกก็คุย เราเลยบอกว่างั้นขอดูได้เปล่า เขาก็ไม่ให้ แล้วเขาก็รีบพูดเลยว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะ
เอ๊ะ
<chuckles> ทั้งที่เราไม่ได้ปริปากพูดเลย
ทำไมออกตัวแรง ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่เปิดให้เราดู เขาบอกว่าขอละ เขาขอไม่เปิดนะ แล้วก็ดูโกรธเรานิดหน่อย
อืม
เราเลือกที่จะไม่พูดอะไรต่อ แต่ส่วนตัวคือไม่โอเคมาก
ค่ะ
เรารู้ว่าเราผิดที่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา แต่มันทำให้ความเชื่อใจที่เรามีกับเขาลดลงไปมากเลย
ค่ะ
พี่ว่าหนูควรจะทำยังไงดีคะ
ค่ะ ถ้าตอนนี้นะบอกว่า อ่ะ น้องนิ่งก่อน พี่ว่าน้องบีนิ่งไม่ไหวหรอก เพราะดูแล้วน้องกำลังร้อนรน เพราะฉะนั้นก็ลองคุยกันค่ะ คุยกันดีๆแบบที่ไม่ได้ตำหนิกัน แต่แค่บอกกับเขาอย่างที่บอกกับพี่อ้อยพี่ฉอดเนี่ยแหละว่า หนูรู้สึกยังไง คือหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคป่ะวะ คือเรารู้สึกผิดนะที่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอ แต่กับเรื่องส่วนตัวในแนวนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ามันประหลาดประหลาดอะ เพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันอาจจะเกินไปกว่านี้หรือเปล่า เพื่อนส่งรูป สิบแปด บวกมา เอ๊ะ แล้วก็มาบอกกับเราว่า อ๋อ เพื่อนคุย ก็ไม่เห็นเพื่อนเขาคุยเลยนี่ ตกลงยังไง เรารักกันมากพอที่จะซื่อสัตย์ต่อกันไหม หรือแม้แต่เธอมองเรื่องนี้ยังไง คือ คือพี่ว่าคนเป็นแฟนกันถ้ายังไม่หยุดรักกันอย่าหยุดสื่อสารกันอะ คุยกันแล้วลองรับฟังกันดูก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจ เรื่องแบบนี้จะมาบอกว่าเราจะพยายามอย่างเดียว หนูจะพยายามปิดตานะคะ หนูจะพยายามไม่มองค่ะ ไม่ค่ะ หนูต้องมองให้เห็น ให้ชัดๆเลยว่าตกลงถ้าเขาเป็นแบบนี้ น้องยอมรับได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ คือเอาจริง
นะคะ
ๆ แล้วนะคะ ถ้ามองโลกในแง่ดีเนาะ
ค่ะ
บางทีเพื่อนผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบ นี้
เออมันก็มี
พวกส่งรูปอะไรแบบเนี้ยให้ดูกันอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็อาจจะคิดกลัวหรือเกรงใจไปว่า ถ้าเกิดแฟนเห็น เดี๋ยวแฟนจะคิดอะไรมากหรือเปล่า
ค่ะ
เขาถึงได้บอกว่าแบบ อืม เออ แต่เขาไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
คือ คือดีกรีมันมีตั้งแต่ขนาดนั้น ไปจนกระทั่งถึงแบบไปถึงไหน
ใช่
ๆ ๆ เลยเถิดไป
ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาคงไม่ ไม่ ไม่กล้าให้เรารู้ แต่สิ่งที่วิธีการในการที่เราจะได้รู้ความจริงนั้นน่ะ พี่ว่ามันก็อาจจะต้องแบบนะ อาจจะต้องมียุทธวิธีหน่อยอย่างที่บอกว่า
ใช่ๆค่ะ
คือพี่เข้าใจนะว่าพอเราแอบเข้าไปอะ
<chuckles>
แล้วพอถึงเวลาเราจะไปบอกว่าแบบ เออ เราไปเห็นอะไร น้องก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ อ้าว เดี๋ยวกลายเป็นว่าเขามาพูดถึงเรื่องว่า
ค่ะ
อ้าว เธอทำไมไปแอบดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เข้าใจได้ในประเด็นนึง แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ค่ะ สุดท้ายอะ หลังจากการหาวิธีแล้วอะ ก็ต้องคุยกันอยู่ดีอะ
ค่ะ
ว่าเราได้เห็นอะไรหรือไปเจออะไร แล้วก็เราก็ต้องคุยกันว่าแบบ เฮ้ย เขาคิดอะไรกับสิ่งนี้
อืม
พี่ว่าบางทีการคุยกัน การถามกัน คำตอบที่ได้มามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ หรือเขาทำเพราะอะไร
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเราในการที่จะตัดสินใจว่า เฮ้ย เราควรจะไว้วางใจต่อเขาแค่ไหน หรือการอยู่ร่วมกันต่อไปนั้น มันต้องระแวดระวังประมาณไหน
ค่ะ
การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นแบบนี้แหละเนาะ
อืม
มันอาจจะมีอะไรที่แบบไม่เคลียร์บ้าง มันอาจจะมีอะไรที่เราแบบหงุดหงิดไม่สบายใจบ้าง
ค่ะ
แต่มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปอะค่ะ
ค่ะนะไม่มีทางที่แบบ
นะคะ
โอ้ คลิกแบบว่าได้เลยค่ะ ตรงเป๊ะกับที่เราอยากได้ทุกอย่าง
ใช่หรือดีไปหมดทุกอย่างเลย คนเราอะไม่ได้น่ารักทุกวันหรอก
ค่ะ ใช่
นะ
ค่ะ น้องชายค่ะ น้องชายถามมาบอกว่า พี่อ้อยพี่ฉอดครับ ผมขอปรึกษาสั้นๆ มีครอบครัวแล้ว คบกับภรรยามา ห้า ปี มีลูกชายแล้วด้วย อายุ สาม ขวบ อาทิตย์ที่แล้วแอบไปเห็นข้อความในมือถือแฟน เขาคุยไลน์กับแฟนเก่าเขา คือผมก็โกรธนะ ที่ทำไมยังกลับไปคุยกับแฟนเก่าแบบนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกกว่าคือสิ่งที่เขาคุยกัน ผู้ชายพิมพ์มาบอกว่า ลูกชายสุดหล่อของเราเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
แล้วแฟนผมก็ส่งรูปลูกชายไปและพิมพ์ว่าหล่อเหมือนพี่เลย
เฮ้ย <chuckles> สองที
จริง คือผมทำตัวไม่ถูกเลยอะ ไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นหรือเรื่องจริง สองจิตสองใจจะถามก็กลัวคำตอบ ผมควรเดินต่อยังไงดีครับ ลูกชายสุดหล่อของเราเป็นยังไงบ้าง
<sighs> ค่ะ
โอ้โฮเรื่องใหญ่นะ
น่ากลัวนะเออ เรื่องใหญ่มากเลยแหละ
<chuckles> นะคะ ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะการเงียบเอาไว้อะไม่ได้เป็นผลดีนะคะ เราไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นอย่างที่เราคิด หรือเป็นมากกว่าที่เราคิด หรือแบบ เฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยจริงๆ สิ่งเดียวที่ทำได้คือถามค่ะ คุยกัน และไม่รู้นะ
อืม
เราก็เข้าใจแหละว่า เอ้ย เราดันไปเห็นพอดี ไอ้ข้อความที่เขาคุยกันน่ะ เป็นพี่พี่จะชิงสารภาพเลย เพราะว่าเรื่องที่เราสารภาพไปคือ เฮ้ย บังเอิญไปเห็นข้อความอะ แต่เรื่องที่เราเห็นในนั้นเนี่ยมันใหญ่กว่าไง ลองเปิดใจคุยกันก็ได้นะคะว่าอันนี้คืออะไรหรอ อืม ลองดูซิว่ามันคือยังไง เรารักกันมาตั้งห้าปีแล้วนะคะ และมีลูกชายสามขวบแล้วอะ พี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วคำตอบของเขาคืออะไร แต่อย่างน้อยตอนนี้การที่ทำเป็นไม่รู้ ทำเป็นเหมือนกับฉันไม่ได้เห็นข้อความเหล่านั้น เป็นความพยายามที่ลำบากใจและ
เราจะทำไปได้นานสักแค่ไหนอะ
ไม่มีทาง ใช่ค่ะ
มันจะเรื่องนี้มันจะติดใจเราไปตลอดชีวิตเนาะ มัน
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ นะคะ มันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
คือถ้าจะแก้ปัญหาอะไรต้องรู้ก่อนว่าปัญหาคืออะไรจริง ๆ ก่อน
อืม
ตอนนี้โดยความคลุมเครือของปัญหามันทำให้เรา เราจะ เออ พี่ก็เข้าใจนะ บางที อืม ยังไม่อยากรู้ความจริงอะ กลัวความจริงเป็นไปได้
ค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็หนีความจริงไปไม่พ้น
อืม ค่ะ
นะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่เราจะใช้วิธีแบบ เฮ้ย ลืม ๆ มันนะ
ค่ะ
บาง บางเรื่องเวลาเกิดปัญหากับแฟนแล้วแบบ อืม เออ ช่างมัน ๆ แต่เรื่องแบบนี้มันช่างมันไม่ได้
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสเต็ปแรกยังไงอะ ก็คงต้องถามกันตรง ๆ ก่อน
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็แอบแปลกใจนิดหนึ่งนะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่เขากล้าคุย LINE กันน่ะ คือการคุย LINE กันมัน มันง่ายมากต่อการที่คนอื่นไปเจออะเนาะ
ใช่ๆ ค่ะ
มันแบบวางโทรศัพท์ไว้นิดหนึ่งก็อาจจะมีใครไปเห็นได้แล้ว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงแบบ ถึงขนาดว่า เออ คุย LINE กันด้วยเรื่องสำคัญแบบนี้อะนะคะ แต่ในที่สุดแล้วอะก็ต้องบอกตรง
ค่ะ
ๆ แหละว่าเราเห็น
หรือแม้นะ เตรียมใจไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้ายังคุยกับเขาไม่ไหว ลองคุยกับตัวเองก่อน ถ้าบังเอิญแย่สุดของเรื่องนี้เกิดขึ้นคืออะไร
ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
อา
เราจะทำยังไงต่อไป
ค่ะ ลูกก็คือลูกเนาะ สาม ขวบ เด็กไม่มีความผิดใดเลย
ค่ะ
และเชื่อว่าถ้ามาถึงวันเนี้ย เราก็คงผูกพันไปมากมายแล้วด้วยอะค่ะ นะคะ แล้วลองคุยก่อน คิดถึงเรื่องแย่สุดได้นี่ มันไม่เห็นจำเป็นอะไรที่เราจะต้องรู้สึกว่า เดี๋ยวค่อยไปคิดเอาข้างหน้า ไม่ ๆ ๆ เอาอันนี้ก่อน นี่มันคืออะไร ยังไง ถ้าเกิดเรื่องแย่สุดมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าบางทีการมองโลกแง่บวก ส่วนหนึ่งคือการมองโลกแง่ลบ แล้วหาวิธีการรับมือก่อน และถ้าเกิดว่าบังเอิญมันเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เราคิดทันที มันจะไม่ช็อกเกินไปอะค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เตรียมการรับมือหรือเตรียมใจไว้แล้วด้วยบางส่วน
ค่ะ
นะคะ
เพราะบางทีนะ วิธีคิดอะ
ค่ะ
วิ วิธีในการที่เราจะคิดว่าแบบ เฮ้ย ยังไงต่อ พี่ว่าสำคัญ พี่ พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องชายเป็นคนที่คิดด้วยวิธีไหน
อืม ค่ะ
เช่นบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เออ ไม่เป็นไร ยังไงก็คือลูกเราอะ
ค่ะ
เหมือนเรา เรารู้สึกว่าเขาเป็นลูกเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้แล้ว
อืม
แล้วเด็กไม่มีความผิดอย่างที่พี่อ้อยว่า
ค่ะ
งั้นก็ให้เขาเป็นลูกเราตลอดไปก็ได้นะ แบบนี้ก็ไม่
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดนะคะ หรือแบบ เอ๊ะ หรือจะยังไงต่อ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกแหละ คุยกับตัวเองให้ชัดเจนก่อน เวลามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ จะได้รู้ว่าแบบ อ๋อ เราคิดอะไรเตรียมเอาไว้ยังไง
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปน้องไบรท์ค่ะ น้องไบรท์บอกว่า เรากับแฟนอยู่คนละจังหวัด คบกันมาได้สองปีละ
อืม
เรากับเขาเคยเจอกัน สองสาม ครั้ง
ฮะ
ฮะ
สอง ปี แต่เจอกัน สองสาม ครั้ง
ค่ะแต่พอดีติดโควิดก็เลยไม่ได้เจออีก
อ๋อ ค่ะ
เมื่อวานลองเข้าไปเช็ค Facebook ของแฟน เราเจอเขาไปเข้ากลุ่มนัดไปมีอะไรอย่างว่า สาม กลุ่มเลยค่ะที่เห็น
โอ้
ยังไม่รู้ว่ามีกลุ่มอื่นอีกไหม เราก็แค่ไปถามเขาว่าเข้าทำไม เขาก็บอกว่าอยากรู้ คือถามจริงๆพี่ๆว่าเพราะอะไรเขาถึงเข้ากลุ่มแบบนั้นเหรอคะ เพราะเราอยู่ไกลกันเหรอ แล้วพอวันนี้เราลองเข้าไปดูแชทเขาอีก ก็ไปเจอกลุ่มลับแบบนี้อีก เขาก็คุยกับเพื่อนเขาส่งรูปผู้หญิงที่แบบหน้าอกใหญ่ๆสวยๆ
อืม
แล้วเราก็มานอยอยู่คนเดียว ตอนนี้คือเครียดมากค่ะ ขอความคิดเห็นหน่อยว่าจะทำยังไงดี
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า เฮ้ย เพราะหนูอยู่ไกลเหรอ เขาถึงจะต้องไปเข้ากลุ่มอะไรประมาณนี้ถึง สามสี่ กลุ่ม พี่ว่าไม่เห็นเกี่ยวเลยอะ
อืม
บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันทุกวัน แต่มีรสนิยมแบบนี้ก็มีนะคะ ไม่ได้แปลว่าการเพราะน้องอยู่ไกล เพราะพี่กลัวว่าถ้า ถ้าเกิดน้องรู้ว่า อ๋อ เพราะหนูอยู่ไกลใช่ไหมคะ
เออ อย่างงี้เดี๋ยวรีบเอาตัวไปอยู่ใกล้ๆซึ่งเดี๋ยวจะมีปัญหามากขึ้นก็ได้
มันก็จะยิ่งหนักกว่า ใช่ค่ะ ไบรท์ จริง ๆ นะ อ้าว เขาอยู่ไกลเราก็เหมือนกับเราอยู่ไกลเขานั่นแหละ แล้วไบรท์ได้ทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดคำตอบคือ เฮ้ย บ้า พี่หนูไม่เคยทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว อืม ก็นี่ไง แสดงว่าความไกลไม่ได้เป็นผล เรื่องนี้เป็นเรื่องรสนิยมค่ะ และถ้าเกิดรสนิยมแบบนี้ เขาปรับเพื่อเราได้ไหม แต่ถ้าเขาปรับไม่ได้จริง ๆ น้องก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะคะว่าเราจะอยู่กับความกังวลและระแวงแบบนี้ไปได้นานแค่ไหน รักทางไกลมันไม่ง่ายอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเรามองไม่เห็นกันทุกวันเนาะ เพราะฉะนั้นการทำตัวให้น่าไว้วางใจ มันเลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก แต่ตอนนี้เขาได้ทำลายความไว้วางใจไปหมดแล้วอะ พอน้องมารู้แบบ เฮ้ย ทำไมเขาสามารถที่จะทำอะไรต่อมีอะไรขนาดนี้ได้ และสามารถที่จะแบบว่าไปเล่นกับกลุ่มไลน์กลุ่มลับอะไรต่างๆนานาได้มากมายขนาดนั้น คราวนี้ก็ต้องมานั่งถามใจตัวเองแหละค่ะว่าเราจะหวาดหวั่นกับความระแวงแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ คือพี่ก็เข้าใจนะคะว่าบางทีคนเราบางคนโดยเฉพาะผู้ชายเนาะ
ค่ะ
อาจจะมีแบบบางเรื่อง
อืม
ที่เป็นแบบความลับส่วนตัวของเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าดูอาการนี้แล้วก็เข้าขั้นหมก หมกมุ่นอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ๆ ๆ สามกลุ่มนะคุณพี่
ว่าแบบหลายกลุ่มเหลือเกิน แล้วไปเข้าไปอีกก็เจออีก
<chuckles>
แล้วส่งรูปอะไรแบบนี้ ก็แปลว่าเขามีพฤติกรรมที่หมกมุ่นกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่
อืม
ซึ่ง ก็นั่นแหละ เราก็คงต้องดูเลยเนาะว่าถ้าแฟนเราเป็นคนแบบเนี้ย
ค่ะ
เราจะรับไหวหรือเปล่า หรือลองคุยกับเขาดูก่อน แต่พี่เชื่อว่าคำตอบที่ได้มาก็คงแบบ เออ ก็ผู้ชายก็คงประมาณนี้อะไรแบบนี้แหละเนาะ เขาคงจะ
ค่ะ
กลบเกลื่อนด้วยวิธีการแบบนี้ไปนะคะ ไบรท์ก็อาจจะ จะใช้เวลาดูเขาต่อไป หรือจะคิดว่าแบบ เออ ถ้าเป็นคนแบบนี้ ดู ดู ดูมีความอันตรายอยู่ หรือยังไงดี
ค่ะ ต่อให้น้องบอกว่าจะคบกันมา สอง ปีอะค่ะแต่จริง
อืม
ๆ แล้วน้องเจอกับเขาสองสามครั้ง
โอ๊ยเพิ่งเจอกันน้อยมาก
มันเหมือนกับเรายังไม่ค่อยรู้จักอะไรกันเลยด้วยน่ะค่ะน้องไบรท์ บางคนนะอยู่กันทุกวัน ห้าหก ปี เป็น สิบ ปี ยังไม่ค่อยรู้จักกันมากมายเลยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ย หรือเธอเป็นคนแบบนี้ เอ๊ะ หรือเธอเป็นคนแบบนั้น จะรักกันกี่ปีก็เรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ กันทุกวัน และนี่คือเรื่องใหม่อันหนึ่งที่น้องต้องถามใจตัวเองเหมือนกันว่า รับไหวหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดบังเอิญมันจะไม่ได้อยู่ที่การดูรูปอะค่ะ เขาก็ต้องไปบอกว่าหาใครก็ตามที่ตอบสนองความต้องการในเรื่องนี้ของเขา นั่นหมายถึงว่าความวอกแวกในใจเขามีมากกว่าเราไง ในขณะที่เราอาจจะเป็นผู้หญิงที่หนักแน่นกว่า ระยะยาวมันก็เลยจะยากหน่อย ไม่ได้โทษความไกล แต่โทษว่าดันไปเจอผู้ชายแนวนี้พอดีที่ชอบรสนิยมแห่งความตื่นเต้นแบบนี้
ค่ะ
นะคะ
อีกคนนึงน้องออมนะคะ น้องออมบอกว่าส่วนตัวหนูไม่ชอบให้แฟนไปฟอลผู้หญิงที่ไม่รู้จักใน
ค่ะ
ไอ จี ที่ไม่ใช่ดาราหรือพวกคนดังยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ค่ะ ยิ่งไปฟอลผู้หญิงที่ไม่รู้จักและแต่งตัว
อืม
สิบแปด บวก หนูจะแอบหึง เอาจริงๆ แค่เป็นคนดังและแต่งตัววับๆแวมๆ หนูก็รู้สึกไม่โอแล้ว ยิ่งแจ้งเตือนมาว่าเขากดไลค์นั่นนี่ มันก็ยิ่งรู้สึกร้อนใจ แต่ก็ไม่ถึงขั้นห้าม
ค่ะ
เพราะหนูจะดูงี่เง่ามาก
อืม
พี่ๆมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้คะ
ค่ะ
ควรคุยกับเขายังไงดี คือหนูแอบกังวลเรื่องการนอกใจ เพราะอย่างว่าโซเชียลเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างไว แล้วก็เห็นคนรอบตัวที่มีประสบการณ์เรื่องนี้มาเยอะ
อืม ถ้าเกิดว่ามองเป็นมุมมองพี่ ๆ เราอาจจะแบบว่าด้วยวัยที่ต่างกันมั้งคะน้องหญิง หญิงเองอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าไม่ได้หนูจะต้องตัดภาวะเสี่ยงทุกอย่าง แต่พอถึงวัยหนึ่ง เป็นพี่พี่จะรู้สึกว่าการยิ่งห้าม เหมือนยิ่งทำให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาอยากจะไปลอง อยากจะไปดู ทำไมเหรอ ดูคนนี้ไม่ได้เหรอ ตามคนนั้นไม่ได้หรือ ปล่อยให้เขาได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างก่อน และถ้าเขายังเลือกเรา โอเคนั้นจบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องตามเหมือนกับเก็บคนคนหนึ่งเอาไว้ในตู้อะ เพราะกลัวเขาจะนอกใจอะ อยู่ในตู้นะ ห้ามเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ ห้ามเข้าไปกดไลค์เลยนะ ห้ามไปแบบนั้นแบบนี้เลยนะ เราจะห้ามและไม่สามารถควบคุมเขาได้ตลอดชีวิตอะค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนหนึ่งรับรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกสิ่ง และในที่สุดแล้วก็ยังเลือกที่จะอยู่กับเรา มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยในระยะยาวๆมากกว่า อันนี้ในมุมพี่อะนะคะ
ค่ะ คือนี้มันจะต่างจากกรณีที่ผ่านๆมาที่เมื่อกี้เราเราคุยคุยกันอะนะคะ
ค่ะ
กรณีนี้มันเหมือนแบบเขาก็คงแบบ follow คนนี้คนนั้นทั่วไป กดไลค์กดแชร์อะไรก็ตามเรื่องตามราว
ค่ะ
พี่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังอยู่ในดีกรีปกติของ ของคนวันนี้ คือต้องเข้าใจยอมรับความจริงก่อนว่าชีวิตคนวันนี้เนอะโลกมันแบบ โอ้โห
อืม
ทุกสิ่งอย่างมันมี
ค่ะ
มากมายให้ได้เห็นได้รู้ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น เอาจริงๆนะอย่าว่าแต่แฟนเลยสมมติลูกอะ <chuckles> บางทียังบังคับลูกไม่ได้เลยว่าให้ลูกดูเฉพาะสิ่งที่พ่อแม่ต้องการให้ดูเท่านั้นบางทีลูกเข้าห้องปิดประตูไปเราก็ไม่รู้ว่าลูกดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเหมือนกันค่ะแฟนไม่เหมือนลูกเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
บังคับไม่ได้คือเป็นลูกซะไปสั่งไปอะไรก็ยังบอกว่าเป็นพ่อแม่ลูกแต่อันนี้เป็นแฟนกันงั้นมันก็จะเป็นเส้นบางๆระหว่างความงี่เง่าอย่างที่น้องบอกนั่นแหละงั้นพี่ก็เห็นด้วยกับพี่อ้อยนะคะกับการที่แบบว่าเออเราก็เราก็ดูเข้าไปห่างๆก่อนเนาะเราก็ค่อยสังเกตสังกาไปเรื่อยๆว่าเขาจะแบบหนักหนาขนาดไหนบางทีเอาจริงนะพี่ว่าบางทีไอ้การกดไลค์กดอะไรอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะไม่ค่อยเข้าใจชีวิตคนสมัยนี้เท่าไหร่ว่าโอ้ทำไมมันมีความหมายมากมายขนาดนั้นเพราะในวันที่เราแบบเออเราก็กดเราชอบเราก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่ามันมันมีความหมายจริงๆนะพี่เวลาชอบใครเขาจะไปกดรัวๆรัวๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ้าวแล้วที่เรากดพระเอกเกาหลีงี้ เขาไม่คิดมากเหรอคะพี่
เขาคงคิดอยู่อะค่ะ <chuckles>
<laughs>
พี่ว่าเขาคงคิดอยู่ตอนนี้เขาคงรู้อยู่นะว่ามีใครชอบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาไปนู่นเลย
ค่ะ <chuckles> แต่เขาก็คงไม่รู้จักเราไงคะ
ถูกค่ะ
<chuckles> แต่บังเอิญ อ้อม
เหมือนกันพี่ว่าเหมือนกันอันเนี้ยแฟนน้องก็จะไปกดดาราคนไหนอะไรยังไงอ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าคนนั้นจะต้องมาให้ความสำคัญกับแฟนน้องขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคือมันเป็นพฤติกรรมชีวิตปกติอ่ะ
ใช่ ใช่ๆ อืม ค่ะ ไม่แต่น้องเขากลัวแค่ว่า คือกดเป็นคนดังไม่เป็นไรค่ะ แต่เขาไปกดผู้หญิงธรรมดาบางคน
อืมอืมค่ะ
จริง ๆ นะ ถ้าน้องรีบไปแบบปิดช่องทางการสื่อสารนั้นนะ หนูจะปิดโอกาสตัวเองในการรู้
ใช่ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะเป็นแบบนั้นมีโอกาส
ค่ะ
แต่ก็คือเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักคนคนนี้มากขึ้นไง
ค่ะ ดูด้วยกันเลยหนู เข้าไปดูเลย
ถ้าวันนี้เขายังเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วต่อไปข้างหน้าล่ะน้องชีวิตอนาคตอ่ะมันจะอยู่ด้วยกันยังไง
ค่ะ ค่ะนะออม
นะคะ
ใจเย็น ๆ เปิดใจกว้างๆ
ค่ะ
นะคะ ปีเตอร์ค่ะ ส่งคำถามมา ผมอายุ สิบแปด เข้าเรื่องเลยนะครับ ผมเห็นคุณพ่อกำลังแชทอยู่กับผู้หญิงใน Facebook พอผมเข้าไปใกล้คุณพ่อเหมือนกับคว่ำโทรศัพท์ลงเพื่อจะแอบ และก็มีบ้างที่ผู้หญิงคนนั้นโทรมาเวลาอยู่กับแม่ เอ่อ พออยู่กับแม่ปั๊บพ่อก็จะไม่รับ
อืม
ผมเคยสงสัยว่าพ่อแอบมีกิ๊กหรือเปล่า ตอนพ่อหลับเลยแอบเปิดดู เปิดคอมนะคะ เห็นแชทที่เขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ แถมยังเป็นคนที่รู้จักกับแม่ด้วย เครียดมาก ไม่รู้จะบอกแม่ยังไง กลัวพ่อแม่แยกทางกัน ที่ผ่านมาคือครอบครัวผมอบอุ่นมาก ตอนนี้ อันนี้น้องพิมพ์มานะคะ ผมโคตรไม่ชอบพ่อเลย
อืม
ควรทำยังไงดี ปีเตอร์อายุ สิบแปด แล้วลูก
ค่ะ
ปีเตอร์ค่อนข้างโตพอที่จะรับมือกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้นะคะ ถามว่าสิ่งที่น้องเห็นน่ะ มันก็คงเป็นความจริงอย่างที่น้องได้เจอนั่นแหละ ปีเตอร์ต้องคิดไปก่อน แน่นอนไม่มีใครอยากให้คุณพ่อคุณแม่หย่ากัน แต่ทั้งหมดผู้ใหญ่ท่านคงจะตัดสินใจด้วยเรื่องของท่านเองอยู่แล้ว เพียงแต่ในวันนี้ที่บอกว่าน้องโตพอ ปีเตอร์โตพอจะลองคุยกับคุณพ่อไหมล่ะ ว่าตอนนี้สภาวะจิตใจหรืออะไรเกิดขึ้นในครอบครัวเรา พี่ว่าเราแสดงความเป็นผู้ใหญ่ในการคุยกับพ่อได้นะ แล้วน้องคิดดูนะ ผู้ชายผู้ชายแมนๆคุยกัน
ค่ะ
คือพ่อยังไง
แล้วคุยกันด้วยสตินะอย่าโวยวายอย่าไปแบบอะไรแต่แค่บอกว่าเฮ้ยพ่อเรารู้สิ่งนี้
อืม ใช่ๆค่ะ อืม
แล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ค่ะ
ในความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่เนาะ
อืม ค่ะ และบางทีนะ บางทีเราไม่รู้ค่ะ เขาเป็นสามีภรรยากัน
ค่ะ
หลายครั้งที่บางทีคุณแม่รู้ตั้งนานแล้ว แต่เพียงแต่ไม่อยากจะอะไรมาก เพราะกลัวหัวใจของลูกชาย เราก็ต้องเป็นลูกชายซึ่งแข็งแกร่งพอ ไม่ใช่แค่แบบจะโวยวายจะฟูมฟาย ไม่ได้นะ อย่าหย่ากันนะ ไม่ได้นะ ผมเคยมีครอบครัวอบอุ่นมากมาก่อน
อันนั้นมันเป็นเด็กๆ
อันนั้นเนี่ยยิ่งเป็นความกดดันหนักหนาขึ้นกับหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกสามีนอกใจนะคะ วันนี้ถึงได้บอกว่าทีละสเต็ปก่อนนะ ถ้ามีโอกาสคุยกับคุณพ่อ ลองถามกันดูตามภาษาผู้ชายเลย เล่นๆหรืออะไรคะพ่อ หรือยังไง พ่อจะทำร้ายหัวใจแม่แบบนี้จริงๆหรือ
อืม แล้วยิ่งคนคนนั้นนะเป็นคนที่แม่รู้จักด้วยนะพ่อถ้าเกิดแม่รู้เข้าแม่จะเสียใจขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
พี่อยากให้น้องถามเพื่อฟังวิธีคิดของคุณพ่อก่อน
ค่ะ
คุณพ่อจะตอบมาด้วยวิธีการแบบไหน
อืม
แล้วพอฟังแล้วเราจะเราจะค่อยตัดสินใจต่อได้ว่าเราควรจะทำอะไรต่อไป
ค่ะ
เช่นถ้าคุณพ่อบอกว่าเออจริงเราไม่มีอะไรนะ แต่เดี๋ยวคุณพ่อจะหยุดหรืออะไรเงี้ย เราก็อาจจะดูท่าทีไปก่อน
ค่ะ
ยังไม่ต้องรีบไปแบบบอกคุณแม่ แต่ถ้าสมมติว่าโอ้อาการไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
พี่ว่าก็ต้องบอกนะ
ใช่ค่ะ
บ่อยครั้งที่เรามีคำถามกันนะคะว่าเวลาเราไปเจอว่า
อืม
แฟนของเพื่อนหรือแฟนของใครไปมีคนอื่นนั้นเราควรบอกหรือเปล่าอะ
ค่ะ
ใจเขาใจเราอะ ถ้าเป็นเราอะเราจะอยากให้คนนั้นบอกเราไหมอะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ ทุกคนก็อยากรู้ความจริงด้วยกันทั้งนั้น
ค่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจจะไปแบบยุยงให้พ่อแม่เลิกกันหรืออะไรแบบนั้น
ค่ะ
เราถึงค่อยๆดำเนินการทุกอย่างเป็นขั้นตอนอย่างมีสติ แต่สุดท้ายน้องปีเตอร์ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ต้องตัดสินใจกันเอง
อืม ค่ะ
เราเป็นลูกอะเราทำได้แค่นี้ ทำได้ดีที่สุดก็คือดูแลประคองหัวใจคุณแม่
อืม ค่ะ
ในวันที่เกิดสมมติคุณแม่รู้ความจริง คุณแม่เสียใจ หรือต้องเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว คนที่น่าสงสารเห็นใจที่สุดคือคุณแม่
ค่ะ
เราตัดสินใจแทนไม่ได้ แต่เราสามารถจะบอกได้ว่าลูกอยู่ข้างๆคุณแม่เสมอ
อืม
เนอะ เพราะว่ามันมีมันมีความกดดันที่เกิดจากลูกบางอันจริงๆนะคะพี่อ้อยเนอะบางทีแบบ
ใช่ๆ
โอ๊ยพ่อเป็นแบบนี้แม่ต้องควรจะเลิกเลย คือการแสดงความคิดเห็นใดๆนั้น มีแต่จะทำให้แบบปัญหาของคุณแม่หนักหนาขึ้นค่ะ
หนักหนาอืม ค่ะ
เราไม่สร้างปัญหาและเราไม่เพิ่มปัญหา อันนี้คือความเป็นลูกที่เราควรจะทำนะคะ
ค่ะนะแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เข้าไปชาร์จหัวใจแม่ก่อน
ค่ะ
ในที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น เชื่อไหมคะ ลูกเนี่ยคือตัวเยียวยาที่ดีที่สุดจริงๆนะคะ
คือถ้าลูกบอกนะบอกว่าแล้วแต่แม่เลยครับ แม่ตัดสินใจเลย
ค่ะ
ผมให้สิทธิ์แม่เต็มที่ อย่างน้อยแม่สบายใจไปครึ่งหนึ่งนะ
อืม ใช่ ผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะแม่นะ ไม่ห่วง
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย
ไม่ว่าตัดสินใจยังไง ผมก็เป็นลูกแม่วันยังค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ใช่ นะคะ นะ รักร้าวเพราะโซเชียลค่ะ แหม จริงๆ มันก็มีปัญหาจากโซเชียลเยอะจริงๆแต่ถ้ามองอีกทีนึง
อืม
โซเชียลมันเป็นแค่สื่อสื่อหนึ่งที่มันทำให้เรารู้ถึงความไม่แน่นอนของหัวใจของคนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
นะ คิดว่าน่าจะเป็นพอดแคสต์อันหนึ่งที่โดนใจหลายๆคนนะคะ เพราะรู้ว่าที่ฟังกันอยู่
ในช่วงนี้ยุคนี้สมัยนี้ <laughs> ค่ะ
ใช่
ค่ะและใครก็ตามนะคะที่ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์อยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่น แต่ถ้าเกิดอีกอันนึงเราก็จะมีพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ด้วยนะพี่อ้อยเนาะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นการแบบมีการเชิญมานั่งคุยกันด้วยค่ะ
มี ใช่ ค่ะ แล้วก็เห็นเป็นภาพก็มีนะคะ ที่ช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ทุกวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
สี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ อยากฟังแบบพอดแคสต์ก็เข้าไป search คำว่า พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่เรามีอยู่ได้หมดเลยค่ะเจอกันรอบต่อไปนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ